เจริญ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พล นางยลดาหวังศุภกิจโกศ
ตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์รองนางสาวไทยปี 2567 นางสาวกัญญาพัฒน์อินชมาศรองอันดับ 2 นางสาวนครราชสีมา 2506 โดยผมจะให้สัญญาณ 3 2 1 ครับจุดแล้วนะครับ
2567เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ทีบสช่วยป้องกันไว้ก่อนนะคะทีบสนะคะทีบสนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสุดาวรรณหวังสุภ
เป็นก่อนสาม
หน่วยนาตรีไกร โย บนไทยเทิดทรงชัยเจ้า อมรินทร์
ขั้นตอนนี้เดี๋ยวพอกล่าวจบปุ๊บแหวกแถวนางนำเข้าผู้ว่าจะไม่กล่าวรายงานพิธีกรจะเชิญ